ฟังมุมมองจากทางวุฒิสมาชิกกันบ้าง
ครับ
พูดถึงเรื่องคณะกรรมการสมานฉันท์เหมือนกันนะคุณวัฒนะ เขาบอกว่าถ้าฝ่ายค้านไม่ได้เข้าร่วมเนี่ยการที่จะปรองดองสมานฉันท์เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้ยากหรือเปล่านะคะ นี่คือนายแพทย์เจตศิรัธรานนท์ค่ะ สมาชิกวุฒิสภาก็ระบุถึงเรื่องนี้นะคะว่าก็ต้องการให้มีการพูดคุยกันเพื่อที่จะได้มองถึงมุมมองในการที่จะหาทางออกให้กับประเทศ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะต้องขึ้นอยู่กับทางศาสตราจารย์พิเศษ พรเพชรวิชิตชลชัย ซึ่งจะเป็นประธานวุฒิสภา แล้วก็เป็นผู้พิจารณาเสนอรายชื่อจากทางวุฒิสภา ถึงแม้ว่าจะมีการหารือกันในวิปวุฒิแล้วก็ตามนะคะ ทิศทางจะเป็นยังไงเนี่ยขึ้นอยู่กับประธานวุฒิสภา เพราะการเสนอชื่อเนี่ยไม่มีข้อจำกัด ถ้าประธานวุฒิสภามีดุลพินิจเห็นว่าเหมาะสมก็ส่งรายชื่อเสนอได้ ส่วนการที่พรรคฝ่ายค้านระบุออกมาว่าอาจจะไม่เข้าร่วมคณะกรรมการสมานฉันท์คุณหมอเจตบอกอย่างนี้ค่ะ ท่านบอกว่าถ้าพรรคฝ่ายค้านไม่เข้าร่วมไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยหรือว่าก้าวไกลก็ตาม ความปรองดองสมานฉันท์เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้ยาก แต่เรื่องนี้ก็ต้องให้ทางประธานรัฐสภาคุณชวนหลีกภัยเป็นผู้พิจารณานะคะ แต่โดยส่วนตัวของคุณหมอเจตบอกว่า ถ้าทำเรื่องสมานฉันท์เดินหน้าฝ่ายเดียวเนี่ยเดินได้ยาก ถ้าพูดคุยกันได้ทุกฝ่ายย่อมจะดีกว่าแน่นอน ลองฟังเสียงคุณหมอพูดถึงเรื่องนี้กันสักหน่อยค่ะ
คือถ้าหากว่าฝ่ายค้าน ไม่เข้าร่วม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทย หรือพรรคก้าวไกลไม่ส่ง คนเข้าร่วมแล้วเนี่ยการสมานฉันท์มันก็คงเกิดขึ้นยากนะครับ อันนี้คือหลักการที่พูดคุยกัน ก็มันก็ไม่รู้ว่าจะสมานฉันท์ได้อย่างไร
ก็เรียกว่าถ้าพูดคุยเป็นการปรบมือข้างเดียวเนี่ยการสมานฉันท์ทั้งประเทศเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้ยากนี่ก็เป็นมุมมองของคุณหมอเจตนะคะ
ครับ แหมยี่สิบเอ็ด คนนะครับที่เป็นโครงสร้างของคณะกรรมการสมานฉันท์ที่เกิดขึ้นตามที่พระปกเกล้า
ค่ะ
ได้แนะนำมา
ออกแบบกันมา
ในส่วนของรัฐสภานั้นก็ได้มีการเชิญไปแล้วรอหนังสือตอบรับมาก็เหลือฝ่ายค้านนี่แหละรวมถึงกลุ่มผู้ชุมนุมด้วย
ค่ะ